สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่อง YouTube ถามประกันกับหมวยวันนิสาสำหรับในคลิปนี้หมวยก็จะมาแบ่งปันเรื่องของข้อมูล ที่จะเป็นประกาศจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยสำหรับคนที่ถือบัตร Easy Pass ได้ รับรู้กันนะคะ เรื่องประกาศกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมการรักษาบัญชี เงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass พ.ศ. 2565 ด้วยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้เปิดให้บริการระบบเก็บค่าผ่านทางพิเศษอัตโนมัติ และส่งมอบบัตร Easy Pass พร้อมอุปกรณ์ให้ผู้ใช้บริการ โดยไม่มีการเรียกเก็บเงินค่าประกันบัตรในการสมัครใช้บริการ เนื่องจากมีผู้ใช้บริการจำนวนหนึ่งที่ไม่นำบัตร Easy Pass ไปใช้ผ่านทางพิเศษ หรือหยุดการใช้งานต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลาเกิน 1 ปี และไม่มีการติดต่อเพื่อยกเลิกการใช้งานบัตร Easy Pass ส่งผลให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยมีต้นทุนในการจัดหาบัตร Easy Pass เพิ่มสูงขึ้น และเกิดค่าใช้จ่ายในการจัดการและดูแลรักษาบัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass ที่ไม่มีการเคลื่อนไหว ดังนั้น การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจึงมีความจำเป็นต้องเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการรักษาบัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 25 มาตรา 10 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติการทางพิเศษแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2550 ประกอบกับเงื่อนไขข้อตกลงการใช้ระบบเก็บค่าผ่านทางพิเศษอัตโนมัติ ผู้ว่าราชการ ทางพิเศษแห่งประเทศไทยจึงออกประกาศไว้ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ประกาศนี้เรียกว่าประกาศ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย เรื่อง การกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมการรักษาบัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass พ.ศ. 2565 ข้อ 2 ประกาศการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไป ข้อ 3 ในประกาศนี้ บัตร Easy Pass หมายความว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ติดตั้งในรถยนต์เพื่อใช้สื่อสารในการชำระค่าผ่านทางพิเศษ รวมถึงบัตรสมาร์ทการ์ดสำหรับเติมเงินเข้าบัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษล่วงหน้า บัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass หมายความว่า บัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษล่วงหน้าสำหรับชำระค่าผ่านทางพิเศษของผู้ใช้บริการระบบเก็บค่าผ่านทางพิเศษอัตโนมัติ การเคลื่อนไหวทางบัญชี หมายความว่า การหักชำระค่าผ่านทางพิเศษ หรือการเพิ่มเงินในบัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass ข้อ 4 ผู้ใช้บริการระบบเก็บค่าผ่านทางพิเศษอัตโนมัติ ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวทางบัญชีเกิน 1 ปี นับแต่วันที่ประกาศทางพิเศษแห่งประเทศไทยนี้ใช้บังคับ ต้องชำระค่าธรรมเนียมการรักษาบัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass ในอัตราเดือนละ 25 บาท หรือไม่เกินมูลค่าคงเหลือในบัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย จะทำการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการรักษาบัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass โดยหักเงินในบัญชีสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass ทุกเดือน และข้อ 5 เมื่อจำนวนเงินในบัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass ของผู้ใช้บริการถูกหักค่าธรรมเนียมตามข้อ 4 จนไม่มีจำนวนเงินคงเหลือในบัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass บัญชีดังกล่าวของผู้ใช้บริการจะถูกปิด และยุติการใช้งานบัตร Easy Pass ทันที ประกาศณวันที่ 15 กันยายน 2565 ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้บัตร Easy Pass แล้วเนี่ย ก็ไปยกเลิกนะคะ แล้วก็ถ้าหากท่านใดยังใช้อยู่ก็อย่าลืมเติมเงินเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมบัตร 25 บาทต่อเดือนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ